หมุนฟรีจบเร็วจังเลยนะ โอ้โห มาดูรางวัลรวมของเราฟาดมา 6,000 ไปเลยจ้า คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม สีไฮก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ BetFlixOne ของเราเว็บใหม่มาแรงในกระแสตอนนี้นะคะทุกคนใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงนะมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว BetFlixOne นะคะผมรายละเอียดเกมหมดอยู่ใต้ถุนบ้านเลยกันแล้วกันนะจ๊ะ ไปตัวจัดฟาดบึ้มกันเลย วันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกม Buffalo Win นะคะอยู่ในค่าย PG เนาะวัวกระทิงนั่นเองเนาะหอบทุนมา 3,000 ถ้วนๆนะ เดี๋ยวเจ้ขออนุญาตกดเล่น bet เท่าไหร่ดีทุกคน อ่ะ เจ้ขออนุญาตใส่ bet เท่าไหร่ดี 80 หรือ 100ดีอ่ะ100 ดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ซื้อ free game นะ มาลุ้นกันว่าเราจะปังหรือจะพังยังไงก็ฝากรับชมให้จบคลิปด้วยนะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะคะผม มา free spin อีกหนึ่งตัวจะเข้า free game หรือเปล่า โอ้โห มาล่อให้รักแล้วก็จากเจไปนะทุกคน มา ช่วงนี้ก็เหมาะกับโอ้ free game เข้า ช่วงนี้เหมาะกับบรรยากาศนะคะทุกคนกำลังปั่นดีเลยเนาะอากาศเย็นๆสบายๆนะทุกคน มาลุ้นกันนะ กว่าจะเข้า free game ก็ฟาดไป 1,000 นะคะทุกคน มาลุ้นกันนะทุกคน ไม่ได้ซื้อ free game ด้วยนะคะ กดแบบเล่นเองนะคะ เมื่อกี้ โอ้โหปังมากนะ วันนี้เจ้มากับดวงนะ เว็บใหม่มาแรงจริง ๆ นะคะทุกคน ต้องไปตามกันเด้อ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริง ๆ นะ มาลุ้นกัน ถ้าตัววายนี่มาเนี่ยมันจะดีดด้องขึ้นไปนะ ชอบตรงนี้นะ เจ๊จะชอบตรงนี้นะทุกคน อ้าว จะรอดหรือเปล่าเนี่ย อีก3ไม้ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะผม โอ้โห อาดีดขึ้นไปแบบนี้ สวยงามพระรามแปด <laughs> สุดติ่งกระดิ่งแมวไหมเล่า มา อ้าว big win มาอีก 2,240 นะคะผม จะรอดหรือเปล่า แม่งตัวแพงไม่มานะไม่แต่ตัวถูกนะ <laughs> ไหลไปแล้วตอนนี้13ตัวแล้วนะคะผม มาไม้สุดท้ายพารวยหรือเปล่านะทุกคน ขอให้ได้ขอให้โดน ช่วงนี้กำลังเก็บเงินเที่ยวปีใหม่นะทุกคน <laughs> ใครอยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนบอกเจ้มาด้วยเด้อ บวกมาค่อนข้างปังเหมือนกันนะวันนี้โอ้โห เอาเรื่องว่าบวกมา5,000ถ้วนๆเลยนะคะทุกคนโอ้โหเก็บเล็กผสมน้อยไว้เที่ยวปีใหม่นะ <laughs> ยังไงเจ๊ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะฝากกันไว้ด้วยนะคะ BetFlixOne ของเรานะคะมาแบบปังปุริเย่จริงๆนะอย่าลืมไปตามกันด้วยสำหรับวันนี้เจ๊ก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบาย